สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องท่านนะครับผม นี่ก็พบกับโจแจน EP ที่ 94 ครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดให้พี่ๆได้แบ่งปันกันนะครับผม หากพี่ๆท่านใดครับ ชื่นชอบพระองค์ไหน หรือสนใจพระองค์ไหนนะครับ โทรมาปิด โทรมาสอบถาม หรือขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ ก็มาดูภาพองค์แรกกันเลยนะครับผมภาพองค์แรกนะครับ อันนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับ พร้อมกล่องนะครับ นี้ พระบ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นพระปิดตามหาเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ นี่ครับปลูกเสกโดยเก้าคณาจารย์รุ่นไตรมาส 1 ตุลา20นะครับ อันนี้ครับมาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะครับ ปี 20 ครับ พระเก่าครับผมนี่ฮะ พร้อมกล่องเลยนะครับ พระสวยงามมากอยู่ในกล่องฮะ ปลูกเสกเก้าคณาจารย์ครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้ครับ นี่ครับสวยงามครับพระองค์นี้สวยสะอาดตาดีครับ นี่ฮะปี 2520 นะครับ ปลุกเสกข้าวคณาจารย์ รุ่นแรกครับรุ่นแรกนี่ฮะ พร้อมกล่องนี้ครับรายการที่1นะครับ300 บาทครับนี่ฮะพี่ใด ทราบที่ก็จัดไปนะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับ อันนี้เป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อประสิทธิ์น่าจะเป็นหลวงพ่อประสิทธิ์วัดไซน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ นี่ฮะ พระครูประสิทธิ์นะครับนี่ครับรูปหล่อโบราณพระครูประสิทธิ์นะครับ นี่ฮะหล่อโบราณจริงนะครับองค์เล็กๆน่ารักเลยนะฮะ พี่เพียนใดนะครับ นี่ครับชอบนะครับ ชอบหล่อโบราณพระครูประสิทธิ์ นี่นะครับ พระครูประสิทธิ์ รูปหล่อโบราณนะครับรายการที่2นะครับเอา นี่ฮะเอา300 บาทครับพระครูประสิทธิ์ ต่อไปรายการที่4ครับ อันนี้เป็นสมเด็จคะแนนหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อยงยุทธนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันนี้ครับเนื้อพระจะออกแบบน้ำมันน้ำมันหน่อยนะครับ นี่ฮะเนื้อผงเก่าครับเป็นสมเด็จคะแนน หรือพระผงคะแนนครับหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงครับแคปรูปนะครับ หาข้อมูลได้เลยนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าสมเด็จแหวกม่านครับผม นี่ฮะ ข้างหลังก็จะเป็นยัน เอา300ครับในการที่3นะครับ สมเด็จคะแนนวัด เขาไม้แดงหรือหลวงพ่อยงยุทธนะครับ ต่อไปรายการที่4ครับ อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อเก่าครับ ดูนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ แล้วความเก่านะครับดูฮะ โอ้โหเนื้อสุดๆนี่คือความเก่าครับ ดูนะครับ ครับความเก่า ดูนะครับใต้ฐานนะครับนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับใต้ฐาน นี่ครับหลวงพ่อเงินรายการที่4ครับ นี่ฮะเอา300ครับเอา300จัดไปครับ รายการที่4 300ต่อไปรายการที่5ครับ อันนี้เป็นพระเขาเรียกพระอะไร พระลีลาอุ้มบาทครับนี่ฮะพระโอ้โหตรงงอตัวแล้วนะครับ เก่าไม่เก่านะครับนี่ครับพี่ๆได้ทราบที่นะครับนี่ฮะ เป็นพระเนื้อดินผสมผงหรือเปล่าไม่แน่ครับ นี่ฮะเนื้อผงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนี่ครับ เป็นพระอะไรพระอุ้มบาทนะครับ นี่ครับเก่าจริงครับพระองค์นี้ นี่มีเม็ดมวลสารด้วยนะครับ เม็ดมวลสารเก่าๆดูนะโอ้โห นี่ครับบ้านๆจริงๆครับนี่ครับ นี่คือด้านหลังนะครับ เอา300ครับรายการที่5นะครับ300 บาทครับผม ไปรายการที่6ครับเป็น อันนี้ เป็นรูปหล่อพระสังฆจาย วัดปราสาทนะครับเขาเรียกว่าสังฆจายเสียนโล้นนะครับ วัดปราสาทเป็นพิมพ์เล็กน่ารักมากครับนี่ฮะ นี่ครับเนื้อเก่าจริงครับ วัดปราสาทนะครับสังฆจายวัดปราสาทเสียนโล้นนะครับ น่ารัก นี่ครับพระน่าใช้ครับ นี่ครับใต้ฐานนะครับ นี่อู้เก่าจริงพระองค์นี้เก่าจริงนะครับนี่นะครับ โอ้ จมูกโด่งๆครับครับความเก่าตามซอกครับเลี่ยมอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ สังฆจายพิมพ์เล็กวัดปราสาทเสียนโล้นน่ารักมาก รายการที่6ครับ แบ่งปันเลยนะครับ300 บาทครับผม นี่ฮะราคา300ครับเล้าใจครับ ต่อไปรายการที่7ครับ อันนี้น่าจะเป็น พระปกโพปิลันหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่คือความเก่าขององค์พระนะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับ นี่ครับคราบ ความเก่านะครับ นี่ครับปกโพปิลัน นี่ครับรายการที่7นะครับปกโพปิลันนะครับ เอา300ครับรายการที่7นี่ปกโพปิลันนะครับ300 บาทครับ ต่อไปรายการที่8ครับผม รายการที่8ฮะ อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้เศียรบาทเลยนะครับ เศียรท่าน นี่ฮะ ดูนะครับใบหน้าครับตานี่เป็นกลีบเลยนะครับ นี่ฮะ ริมฝีปากหนาๆตาเป็นกลีบ นี่ครับพระ หลวงพ่อเงินครับ รูปหล่อนะครับนี่ครับ นี่ครับผม พี่ๆได้ดูเราชอบนะครับจัดไปครับรายการที่8นะครับ นี่ครับเอา300 บาทครับ300 บาท300 บาทครับผม ต่อไปรายการที่9ครับ รายการที่9เอา นี่ดีกว่าครับ อันนี้ หน้าเสือหลวงพ่อน้อยครับเลี่ยมโบราณนะครับเลี่ยมวินเทจเลี่ยมโบราณนะครับ นี่ฮะรูปหล่อโบราณครับเป็นเหรียญหล่อโบราณ นี่ฮะ เหรียญหล่อโบราณครับไม่ทราบรุ่นครับผม นี่ครับพี่ๆได้ทราบรุ่นนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ แล้วเลี่ยมนี่ครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมวินเทจเลยครับ โหเลี่ยมนี้แบบ หนาตรึกเลยนะหนาตรึกเลย นี่ครับรายการที่9ครับ เอา300ครับจัดไป300 บาท ต่อไปรายการที่10ครับ รายการที่10นะครับ เอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จรายการที่10นะครับ นี่ฮะสมเด็จ เนื้อหาเก่าครับ โอ้โห ด้านหลังนี่สุดๆเลยนะครับนี่ด้านข้างครับ นี่ครับจะให้ดูเนื้อนะครับ นี่ฮะเนื้อเก่า เข้มๆขังๆนี้ครับหนึกนุ่มครับ ด้านข้างครับด้านหลังนะครับนี่ฮะ นี่ครับ สมเด็จ รายการที่10ครับ300 บาทครับผม นี่ฮะ300 บาทครับ ต่อไปรายการที่11ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ครับ รายการที่11นะครับ อันนี้ พี่ใดดูเราชอบนะครับ นี่ครับ รายการที่11ดูนะครับผม เอานี้เก่าครับ นี่ฮะ ครับความเก่าให้เห็นนะครับ นี่ครับ นี่ครับพระ ความเก่า ธรรมชาติครับด้านหลังนะครับ นี่นะครับรายการที่11นะครับ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ด้านหน้าครับ เอาไป300 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปรายการที่12ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จ เนื้อหาเก่าครับนี่ครับ เนื้อหาเก่ามากครับ นี่ฮะ รายการที่12นะครับ นี่ครับพระ ดูเนื้อหานะครับคราบความเก่านะครับโอ้สุดๆนี่ฮะ รายการที่12นะครับรายการที่12 300ครับผมพระสมเด็จรายการที่12เนื้อหาเก่า300 บาทครับ ต่อไปรายการที่13ครับ อันนี้เป็น หลวงปู่ทวด นี่ฮะ เนื้อผงครับ นี่ครับเนื้อผง ผงผสมว่านหรือเปล่าครับ นี่ครับ ปู่ทวดเนื้อผงผสมว่านนะครับ ดูนะครับ โอ้เก่าจริงเท่านี้ นี่ครับ ด้านข้างนะครับด้านข้าง ดูนะครับใต้ฐานนะครับจะมีรอยอุดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อ ว่านผสมผงเนื้อผงผสมว่านนี่ครับนี่ฮะเก่าจริงครับ พี่ๆได้ดูแล้วนี่ครับ ทราบที่นะครับต้องจัดแล้วครับ รายการที่13ครับหลวงปู่ทวดตรงนี้ขอ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ นี่ฮะขอ400 บาท ต่อไปนะครับเป็นรายการที่14ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อของประคำครับนี่ครับ ข้างหน้าจะเขียนหลวงพ่อหลวงพ่อเลย นี่ครับหลวงพ่อ โอ้อ่านไม่ออกครับเก่าจริง ดูความเก่านะครับนี่ฮะ ของประคำหน้าเด้งๆเลยนะครับ นี่ครับข้างหลังก็จะเขียน อะไรไม่รู้ครับนี่ อันนี้อะไรเนี่ย86อะไรไม่รู้ครับ นี่ฮะ นี่ครับเป็นรูปหล่อนะครับ อุดกิ่งด้วยนะครับนี่ครับ หลวงอะไรเนี่ยอ่านออกแล้วครับหลวงปู่อินครับ หลวงปู่อินนะครับรูปหล่อของประคำหลวงปู่อินนะครับ อันนี้ไม่ทราบที่ว่าเป็นพระที่ไหนนะครับหลวงปู่อิน นี่นะครับ เอา400ครับรายการที่14นะครับนี่ฮะ เก่าจริงครับ นี่ครับเก่าจริง รูปหล่อของประคำครับ หลวงปู่อินครับ นี่ครับ400 บาทรายการที่14นะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ อันนี้เป็นพระกิ่งครับ นี่ฮะกิ่งเก่าครับกิ่งเก่า นี่ครับกิ่งโบราณนะครับ กิ่งดังด้วยนะครับ กิ่งดังมาก กังวานเลยนะครับ นี่คือคราบความเก่าของพระกิ่งองค์นี้ครับ นี่ฮะ กิ่งกังวานกิ่งเก่า กิ่งไม่ทราบที่นะครับนี่ ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานจะตอกหมายเลข number ไว้นะครับ77ครับผม เลข77นะครับ นี่ครับเป็นเลขที่ เป็นเลขมงคลครับ77นี่ฮะเลขสวยด้วยครับ นี่ครับ อันนี้คือ พระกิ่งไม่ทราบที่ครับ นี่ฮะเก่าจริงครับพระกิ่ง นี่ครับตอก77นะครับ นี่ครับรายการที่ เอา15ครับรายการที่15ไม่ทราบที่ครับ เอา400ครับจัดไป400ไม่ทราบที่พระกิ่ง โอ้โห วันนี้สุดๆเลยครับ ต่อไปนะครับอันนี้สมเด็จคะแนนครับอันนี้เลี่ยม อันนี้นะครับเลี่ยมเก่าเลยครับเนี่ยเลี่ยมเก่านะครับ นี่ฮะไม่ใช่เลี่ยมทองนะครับเลี่ยมเก่าครับ เป็นสมเด็จคะแนนนะฮะสมเด็จคะแนน ข้างหลังก็จะมีหมึก ตายางปั๊มรูปเจดีย์ไว้นะครับนี่ครับ ดูนะครับข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะเป็นองค์พระอย่างนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆครับนี่ฮะเป็นสมเด็จคะแนนนะครับ อันนี้ได้มาบ้านนะครับเนี่ยเจ้าของเลี่ยมใช้ สมัยเป็นหนุ่มนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จคะแนนครับ ดูนะครับโอ้โห เนื้อเก่าจริง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นปั๊มไอ้นี่ครับ พระธาตุหรืออะไรฮะเนี่ยพระธาตุเจดีย์ครับ องค์พระธาตุเจดีย์ องค์อะไรเจดีย์นครปฐมอ่ะ นี่ครับ ดูนะครับพี่ๆท่านใดดูนี่ครับ องค์นี้เอาคะแนนนี้เอา400 บาทครับนี่ครับเลี่ยมเก่าจริง นี่ครับเลี่ยมปิดหลังเลี่ยมปิดหน้าเลยครับ400 บาทครับองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จคะแนนหลัง ปั๊มเจดีย์ ต่อไปรายการที่17ครับ17อันนี้เป็นซุ้มกอนะครับนี่ฮะ ซุ้มกอ ญาติแกะนะครับผม ซุ้มกอเนื้อดินนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์เล็ก หรือพิมพ์กลางก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า นี่ครับ นี่ครับเป็น พระซุ้มกอนะครับ จะเป็นพิมพ์กลางหรือพิมพ์เล็กผมก็ ดูไม่เป็นครับผม พี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับดูเอานะครับ นี่ครับ โอ้เนื้อหาเก่ามากครับเนี่ย นี่ฮะเป็นพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ โอ้โหเนื้อด้านหลังนะครับ นี่ฮะมวลสาร เม็ดแร่ครับ นี่นะครับพระซุ้มกอนะครับ นี่ฮะ เอา300ครับพระซุ้มกอ น่ารักนี้300นะครับพร้อมกรอบไปเลยครับนี่ครับกรอบขออนุญาตใส่กรอบนะครับ นี่นะครับพระซุ้มกอรายการที่17นะครับ300 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่18ครับ อันนี้ดีกว่าครับ18อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จ นี่ฮะ สมเด็จเก่าเลยนะครับ นี่ครับ สวยครับพระองค์นี้ นี่ครับมีมวลสารด้วยนะ ผมจะให้ดูมวลสารนะครับให้พี่ๆ FC ดูมวลสารนะครับ นี่ครับมวลสารตามองค์พระนะครับนี่ ได้เป็นเม็ดอะไรนะที่ตามตำราเขาบอกว่าเม็ดกล้วยสุกนะครับ นี่ฮะแล้วก็จะมีเม็ดขาวนี่ครับ เม็ดขาวเม็ดดำ เดี๋ยวผมหาเม็ดแดงก่อนครับนี่เม็ดแดงครับนี่ฮะ โอ้มีครบวงจรครับพระองค์นี้โอ้ย นี่เม็ดแดง นี่เม็ดกล้วยสุกหรือเม็ดอะไรนะรวมๆนะครับ นี่ครับ มวลสารนะครับ ดูด้านหน้าโอ้โห นี่คือพระรายการที่18นะครับ สวยงามครับพระองค์นี้ นี่ครับ เม็ดกล้วยสุกด้วยนะครับ เอาสัก300เอาจัดไปครับรายการที่8 300ครับ ต่อไปรายการที่19ครับ อันนี้ เป็นพระพุทโธนะครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นพระพุทโธปี11นะครับ ปี11คือใช้มวลสารเก่าของ คุณแม่ บุญเรือนนะครับ นี่ฮะ ข้างล่างก็จะเป็นออ่างนี่ครับออ่าง เห็นไหมครับ แล้วเนื้อหาเก่ามากครับ นี่ครับมวลสารเก่านะครับจาก ถึงไม่ทันคุณแม่นะครับแต่เป็นมวลสารเก่าที่มากด ในปี2111สมัยนั้นก็หลวงปู่โตะร่วมปลุกเสกนะครับ นี่ครับพระน่าใช้จริง แล้วเลี่ยม กรอบไมคอนไว้เลยนะครับนี่ครับพระสวยจริงครับ นี่ฮะในการที่19นะครับ นี่ครับ แคปรูปหาข้อมูลได้นะครับนี่ครับ เป็นพระพุทโธครับใต้ฐานก็จะเป็นนี่ครับอ ปี11ครับเอา400 บาทนะครับนี่ครับพร้อมกรอบเลี่ยม ไมคอนมาอย่างสวยเลยนะครับ400 บาทครับ พระพุทโธนะครับ ต่อไป รายการที่20ครับผม20ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนี่ฮะ โอ้โหพระสมเด็จองค์นี้สวยงามมากครับ นี่ครับ โอ้โห พระเนื้อหาเก่าๆจัดจ้านอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับพระสมเด็จนะครับ สวยงามพระราม 8เลยนะครับ นี่ฮะ นี่คือด้านข้างนะครับ รายการที่20นะครับ พระสมเด็จนะครับโอ้สวยงาม นี่ด้านหลังก็จะมีรอยปีรอยแยกงี้ครับนี่ฮะ พระสมเด็จนะครับ เอา300 บาทครับรายการที่20 300 บาทครับผม นี่ครับองค์ที่21นะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จ เขาเรียกฐานอะไรฐานคู่หรือฐานแซมฐานแซมครับ นี่ฮะ สมเด็จฐานแซมนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อครับ เนื้อเข้มๆครับนี่เนื้อหาเข้มๆ โอ้เนื้อสุดยอดเลยนะครับนี่ฮะ โอ้ ดูนะครับ โอ้ ด้านข้างครับเห็นไหมครับโอ้โหมวลสารอื้อซ่าเลยนะครับมวลสาร นี่ฮะ รอยคูดรอยไตนะครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงครับภาพนี้นี่ครับนี่คือรายการ ที่21นะครับสมเด็จฐานแซม สวยงาม องค์นี้ขอ400 บาทนะครับสมเด็จฐานแซม โอ้สุดยอดครับผม ฐานแซมนะครับ400 บาทรายการที่21นะครับ ต่อไปรายการ ที่22นะครับ อันนี้ครับล็อกเก็ตครับล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ น่าเจ้าของพระเนี่ยเขาน่าจะบอกว่าเป็นหลวงพ่อพรหมปี16นี่ครับสร้างน้อยมากครับเป็นล็อกเก็ตเก่าจริงๆครับนี่ครับ นี่เก่าจริงครับพี่ๆใดนะครับลองหาข้อมูลดูนะครับ ดูนะครับนี่สนิมโอ้โหสนิมกินแล้วครับนี่เก่าไม่เก่าดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ยันเขียนว่าวัดช่องแคนะครับดูครับดูใบหน้าหลวงพ่อดูนี่ฮะ คมมีมิติครับเห็นไหมครับ สวยจริงครับล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ฮะ อันนี้ ใครไวใครได้ครับหลุดแล้วหลุดเลยนะครับนี่ครับ หายากนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ เอาที่800 บาทครับนี่ฮะ800 บาทอันนี้ นี่ฮะ ได้มาก็ แบ่งปันพี่ๆเลยครับนี่ฮะ800 บาทนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับหายากครับ รายการที่22นะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ อันนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ อันนี้เป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานดูนะครับ โอ้โหพระเนื้อหาสวยจริงครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับผม นี่คือจอบเล็ก หลวงพ่อเงิน พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน พร้อมเลี่ยมเลยครับ นี่ฮะไปดูคราบความ นี่หูมีปิงด้วยนะครับ หูปิง นี่ครับ หูปิงแต้มมาแตะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมดีกว่าครับ นี่ครับผมแกะมาแล้วนะครับ นี่ฮะผมจะใช้ ไม้แกะออกมาให้ดูนะครับ พระองค์นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นพระน่าจะสภาพล้างมานะครับ เนื่องจาก พระ ล้างมานะครับผม แต่ยังเห็นคราบความเก่านี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่คือคราบความเก่านะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะโอ้โหดูเนื้อนะครับ เนื้อมีรอยหยุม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 ให้เห็นนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ฮะ ปิงครับปิงแต้มมาแตะเลยนะครับ โค้งงอนมาแตะ นี่ครับปิงจริงครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ หน้าผมพาถึงเป็นพระที่ใช้มาครับ นี่ครับ สภาพใช้มาก็ยังเห็นคราบความเก่าให้เห็นนะครับ นี่ฮะพระถึงล้างมานะครับ นี่ครับ คราบความเก่าครับ จอบหลวงพ่อเงินครับ นี่ครับ พร้อมกรอบเลยนะครับ เจ้าของ เลี่ยมเก็บไว้อย่างดีนะครับ นี่ครับ เอา700 บาทครับ รายการที่23นะครับ700 บาทครับผม ต่อไปรายการ ที่24ครับ การ24นี่คือเป็นพระ เขาเรียกอะไร กุเจดีย์เล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ฮะ โอ้โหดูความเก่านะครับ มันบ้านเลยนะครับพระองค์นี้นี่ฮะ ดูคราบนี่ครับคราบ ไอเหมือนคราบกู่ครับขาวๆแบบเหมือน หางปลากระเบนครับ นี่หนังปลากระเบนเลยนะครับ เนี่ย นี่คือคราบความเก่าจริงครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้พระองค์นี้สุดๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเลยนะครับ มาแล้วครับ แกะมาแล้วครับ นี่คือรายการที่24นะครับ นี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับ โอ้โหเก่าจริงครับพระองค์นี้ นี่ครับ คล้ายๆกู่เจดีย์เล็กเลยนะครับ นี่คราบ นี่ฮะ นี่ฮะที่เขาบอกว่า เหมือนหนังปลากระเบนครับ นี่ฮะ โอ้โหเนื้อสุดๆนะครับ นี่นะครับ เก่าจริงครับพระองค์นี้ นี่ฮะ โอ้โหได้บ้านๆมาเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆได้ดูแล้วชอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมสวยงามครับพระองค์นี้นี่ครับ โอ้โห สวยเดิมเลยครับนี่ ดูด้านข้างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผม พระองค์นี้นะครับสวยงามครับ ไม่จัดไม่ได้แล้วครับพระสวยงามอย่างนี้รายการที่24นะครับ ดูนะครับ เอา700 บาทครับผมรายการที่24นะครับอันนี้บางๆนะครับของกำไรครับ นี่ครับพร้อมกรอบเลยครับกรอบ เดิมๆเลยครับกรอบ นี่ครับพร้อมกรอบเลยนะครับ นี่กรอบปิดหลังสวยๆนะครับ700 บาทครับผม นี่ฮะรายการที่24นะครับ ต่อไปรายการที่25ครับนี่ครับพระสมเด็จนี่ครับพร้อมกรอบเลยนะครับนี่ โอ้สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับนี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกมาให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ครับผมแกะออกมาแล้วครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์พระองค์นี้สวยงามมากครับดูนะครับ นี่ครับ โอ้โหดู นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับด้านข้างครับด้านหลังนะครับนี่ครับ เป็นพระพิมพ์ที่สวยงามมากครับนี่ครับเด็ดเป็นบ้านจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ ซอกแขนลึกๆนี่เห็นไหมครับ มวลสารเนื้อหนึกนุ่ม นี่ฮะเนื้อหนึกนุ่มเต็มไปด้วยมวลสาร นี่ครับ ซุ้มผ่าหวายหนาๆนี่ฮะลองลึกๆดูด้านข้างนะครับ โหด้านข้าง ด้านหลังครับด้านหลัง โหด้านหลังครับสวยงามครับผ้าองค์นี้ นี่นะครับสวยเดิมๆเลยนะครับ โอ้โหพระ นี่ครับสวยงามจริงครับพระสมเด็จองค์นี้ นี่ฮะ นี่ครับพระองค์นี้นะครับ สวยงามครับ พี่ท่านใดดูแล้วชอบครับนี่ฮะพระจะ นี่ฮะจะมีมิติสวยงามครับดูนะครับด้านข้างนะครับ ดูองค์พระนะครับดูด้านหลังนะครับ พระองค์นี้สวยจริงมวลเต็มไปด้วยมวลสารเลยครับมวลสารเยอะมาก จัดจ้านมากเนื้อ สุดๆครับ รายการสุดท้ายครับคือรายการที่25ครับนี่ครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับนี่ครับพี่ๆครับท่านใดดูแล้วชอบครับ เปิดแบ่งปันเลยนะครับโอ้ สวยจริงๆพระองค์นี้นี่ฮะแห้ง เม็ดมวลสารนะครับผมจะให้ดูเม็ดมวลสาร นี่ฮะ มวลสารทั่วองค์พระเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ สุดๆ นี่ครับ พร้อมกรอบสวยๆเลยนะครับ พระสมเด็จ เอา600 บาทครับ องค์นี้ขอ600 บาทนะครับผม นี่ฮะกำไรบางๆครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC นี่ครับไว้สมเด็จมีสมเด็จไว้ครอบครอง หรือไว้ชมกันครับ นี่ฮะสวยจริงขอ600 บาทครับรายการที่25ครับ นี่นะครับ กว่าจะได้พระแต่ละองค์สวยๆมาเสิร์ฟพี่ๆ FC นะครับ นี่ฮะพี่ๆกำไรบางๆครับ นี่ครับรายการที่25นะครับ600 บาทครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนนะครับ ก็อย่าลืมโทรมาสอบถาม หรือขอรู้เพิ่มเติม หรือชอบองค์ไหนครับ ก็โทรมาปิด ได้ครับ ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ